แจกพิกัดเมนูเด็ดต้องห้ามพลาดย่านคลองสามวา เริ่มกันด้วย 2 เมนูแรกที่ได้รับคัดเลือกให้เป็น 1 จังหวัด 1 เมนูเชิดชูอาหารถิ่น นี่เลยข้าวตอกตั้งชมรมไทยรามันแป้นทองขนมไทยโบราณหาทานได้ยาก ด้วยส่วนผสมมะพร้าวกับข้าวตอกและคลุกข้าวตอกนวลหอมหวานอร่อยฟิน และขนมเหนียวสูตรโบราณชุมชนแป้นทองสัมพันธ์ขนมไทยโบราณของชาวมอญด้วยการปั้นแป้งข้าวเหนียวและต้มจนแป้งลอยคลุกเคล้ามะพร้าวขูดโรยข้าวพองราดน้ำตาลเคี่ยวเข้ากันสุดๆ นอกจากนี้ย่านคลองสามวายังมีร้านอาหารหลากหลายเมนูทั้งพิซซ่าฮาลาลที่ร้านพิซซ่าลอฟบอยพิซซ่าโฮมเมดอบสดใหม่ทุกถาดยังมีอาหารอิตาเลียนและอาหารฮาลาลหลากหลายเมนูคัดสรรวัตถุดิบคุณภาพ อีกหนึ่งร้านก็พลาดไม่ได้คุณโนรีฮาลาลฟู้ดเขามีเมนูให้เลือกหลากหลายสูตรต้นตำรับจากครอบครัวชาวมุสลิม signature ข้าวหมกแพะที่อบด้วยเครื่องเทศแบบอินเดียแท้ๆซุปหางวัวเนื้อสเต๊ะติ่มซำจ้อปูและอีกมากมาย แต่ถ้าใครอยากกินอาหารเหนือแนะนำร้านนี้ร้านโชเหนือ กับบรรยากาศที่เหมือนนั่งกินอยู่ภาคเหนือพร้อมเมนูอาหารท้องถิ่นมากมายทั้งข้าวซอยแกงฮังเลไส้อั่วน้ำพริกอ่องและอีกเพียบ แต่ถ้าวันไหนอยากจะกินของแซ่บๆก็ต้องร้านนี้ตำลั่นทุ่ง กับเมนูอาหารอีสานครบจบทั้งส้มตำยำย่างทอดต้มแซ่บอ่องปูอู้หูแซ่บอีหลี คลองสามวายังมีอีกหลายสิ่งที่น่าสนใจมาพบกันได้ในงาน Soft Power รักเธอคลองสามวา มาเรียนรู้เสน่ห์แห่งพหุวัฒนธรรมศุกร์ที่ 29 สิงหาคมนี้ที่วัดสุทธิสะอาดตั้งแต่ 10 โมงเป็นต้นไป มาแล้วจะรักยิ่งกว่าเดิม